สูตรเดิมครับ Bloodthirst ชิ้นแรก
จัดไป
<chuckles>
ยุค โบราณนะ
First Hit แม่งดูดโคตรแรงสัส อย่างงี้มันก็สะท้อนขวานผมเจ็บ ๆ เลยสิ
โอ้แค่ทีสองทีแค่นั้นแหละโดนอีกนะไอเวนพายุเส้นนี้ไม่โดนวะไม่โดน <laughs> ยังเจ็บโอ้โหโอ้โหโอ้โห
<chuckles>
<laughs> เยอะ the fuck พายุเส้นนี้โดนหน่อยเรียบร้อยแตกไม่มีแฟดด้วยเหี้ย <laughs> ไอ้เหี้ยพายุบูบันกูเอาหนักว่ะมาดิสัตว์เอาปะล่ามึงอ่ะเออโอ
อะไรอะ
้บันไลละ
พี่ ผมถึง ผมถึงป้อมยัง
เหี้ยตายเลยอะไรนะปิงปองตึงป้องยังคือเฮ้ย
กูอยู่ไหนแล้วเนี่ย ป้อมช่วยดิเมื่อกี้
มีใครช่วยไหมวะ
เออป้อมมาช่วยวิธีนึงเฮ้ยมันไม่ให้กูไปเนี่ย
อืม
โดนอีกเหรอเฮ้ยสแกนเนียเลือดเลือดแม่งโคตรน่ารักเลยสองร้อย
ไป
สแกนเนีย
กันเนอร์
ตัวเหี้ยอะไรนะแต่ก็เนี่ย
สแกนเนอร์ สแกนเนอร์เออสแกนเนอร์เหรอคนแล้วเมื่อกี้เรเว่นได้ด้วยเหรอ
ได้ปะเอ้าเชี่ยมึงปักคิวช่วยเมื่อกี้
ปาทำไมเนี่ย
<laughs> โทษทีว่ะเหี้ยกูโดนเองกูหมั่นไส้มันกูอยากฆ่ามันโอ้แฟดวะเอาวะ
แปด เอาดิโอ้ของไม่ได้อะไรวะ
เออเจ็บไหมล่ะนี่พยายามหลบแล้วนะออกไอ้พายุตัวเองเนี่ยมันน่าจะหามุมยิงธนูใส่
เฮ้ยเอาแล้วรีบออกมาทำไมล่ะพ่อโอ้โห
ไม่มีโล่นะไม่มีโล่โดนเอ้าตายเลยสัตว์
อ้าว
โอ้เก็บไม่ทัน
โอ้โฮ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เสียดายอะที่วิ่งออกระยะไม่ทัน
แม่งแรงด้วยนะ <chuckles>
เฮ้ยตรงกลางตายนั้นนะเอ้าไม่ตีอ่ะอ๋อกูโดนระเบิดมั้ง
ใช่ ปืนระเบิด แต่โดนอยู่ดี
อืม โดนอยู่ดี
<chuckles>
อุ้ยนิดเดียวเอง
อ้าว เฮ้ย โดนเองนี่หว่า
เอ็กซอร์เอาครับ โอ้
โอ้ยเหี้ยลงไม่ทัน
แค่มันแฟดมันมานี่เฉย
พอมีอันติปะ
มี ไอ้นี่มันกูโดนเลเว่นจี้ตูดอยู่
เออ
Nice ที่จะถึงในประมาณแปดวิ ที่มีวอร์ดแดง ส่วนมันไม่มี ไปอยู่เส้นนี้
มาดิครับ
เฮ้ยไปไหนวะ เอาวะ Killing Spree ทำนะ
เส้นนี้
กลับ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 
โอเค บอกไว้ล่วงหน้า โดน เป็นไงโลขาวกู ขวานมึงแรงขึ้นเยอะอะ <laughs> โลขาวกูอะ
โคตรแรง
รถเกาะพี่ว่ะ
พี่ต้องไม่เทรดระยะยาวของมันนะต้องเทรดแค่แป๊บเดียว
อืม เฮ้ยปอมาปอมา ไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องก็ได้กูเห็นละกูเห็นละ ปอมาได้ปะ จะวิ่งใกล้กันดิ กูเปิดโล่ไม่ถูก ทอนได้ปะทอนแฟดได้ปะ วืดชุบเออได้เรื่อง
เฮ้ย
ออกมาสิอุตส่าห์เปิดฮิวให้ อ้าว
ได้ได้
มัน disconnect มัน disconnect
อีกแยะทำไมมันเดินกลับมาทำเหี้ย
กูเล่นเชนมาสี่หมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบสองเกม
มันเป็นนี่ใช่ไหม ได้
<laughs>
เงอะเงอะ
ไอ้เหี้ยโดนกูเอ็กจอช
ทำไมเข้ามาเล่น ทำไมเข้ามามันเล่นเวท
อุ้ยเจ็ดสิบจุด
พี่ร่ำรวยแล้ว
มังกรเงี้ย
อืม
เฮ้ยสองตัวแล้วนะ
โอ้โหมังกรไฟซะด้วย
เออก็นี่ไงเราจะได้มังกรสี่ตัว
ไอ เอ เอฟ เค วะ
พี่ไปพี่ไป
โอ้โห
พี่ถึงในห้า
รีบ
สี่ สาม สอง น่ะ fuck that bro หลบไอสัตว์ แล้วคุยอะไรอะ
อ่าเล็งกูละสิ
หลบไอ้เหี้ย อะไรของมึงอ่ะ
<chuckles>
โถน้องหมี โอ้โห
อ้าว
ไอ้เหี้ยนึกว่าจะนึกว่าจะรอดผมไม่นึกว่ามันแรงขนาด
พี่เศร้าใจว่ะ เลือดหนูสองร้อยอ่ะลูก หนูเอาอะไรไปรอดอ่ะ
มาทำไมเนี่ย
ไอ้ป๋อไม่เอาคลิปเหรอ
ผมกะดูดเลือดนะ
มึงเดินไปไหนอ่ะ ป๋อมาเอาคลิป
กูไปวิ่งไปเก็บลูกไฟมา
ผมกะดูดเลือดนะเมื่อกี้
กูรั่วเลยเลือดเลือดสองร้อยกลับมาทั้งที่กูเพิ่งใช้ทุกอย่างเพื่อให้มึงมีชีวิตใหม่ เจ็บว่ะเฮีย ก็ใช้ไปสิ โดน สโล ไม่มีอะไรกูฮิวให้ตัวเอง เดี๋ยวพี่มา
อยู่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 สองทีสองที
เดี๋ยวพี่มา กูแค่กด E ให้มันแล้วกูก็ถอยกูได้คิว the fuck อ้าวหลุดเหรอไอ้หมีพี่หันหลังมาทีนึงเออ
ไอ้เหี้ยมันเดินเหี้ยอะไรวะ
ได้นะพี่มีฮิว
ไปโดน
ไม่ถึงอ่ะ เออหากลับมาถอยหลังกลับมา What the fuck was that เอ้ย
ไอ้เชี่ยกูโดนคอกเมายังเจ็บอ่ะ
มันแรงตามแม็กเลือด
เออ
ไม่มีโล่
น่าจะรอด
นี่
เออรอดอยู่
ลาก่อน
รอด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 
เกือบแย่เหมือนกัน ดูวิกเตอร์ดิ เตอร์มันเอาว่ะ เตอร์มันเอาจริงว่ะ เตอร์มันเอาจริงว่ะ หน่อย
อือฮึ
ได้เล่นปะ
คือไอเทมอะไรอะ
เป็นยุคที่เมื่อก่อน ไอ อี first item ก่อนแล้วพอ soft ดี วาย มา no fuck that ไอ อี โอ้ตายแล้วพี่
เอาแล้วพี่มาอะไรทางนี้ล่ะพ่อ
โคตรโหดเลยวะ กำลังไปนะ เฮ้ยพี่อยู่แม่น้ำขวาพี่อยู่แม่น้ำขวา โอ้ยหลบอันติวะ ผิวจัดเลยวะ แคลรี่กูผิวจัดเลยวะ
เหี้ย ไม่ได้สักอย่างเลยกูไอ้สัตว์โดนเปิดแท้ ๆ
กูไม่ได้แม้แต่ assist ด้วยซ้ำ
แม่งว่าวกันทุกอย่าง <chuckles>
ยอมแล้วฆ่ามัน
โอ้ยเจ็บจังไรเหี้ย
ฆ่ามัน เออก่อนที่ป้อมจะแตก